สวัสดีครับ ผม Big Ass ครับ รายการ Big Ass พามาชม และวันนี้ผมมาที่ นครนายกครับ มาพบกับพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีอุปนิสัยน่ารักมาก แล้วก็รักธรรมชาติ เดินทาง มอเตอร์เวย์มานะครับ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ สะดวกพอสมควร พอเข้าเมืองมานะครับ เลาะผ่านมานะครับ ผ่านมาทางหน้าโรงพยาบาลนะครับ เลยมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ จะมีทางเหมือนกับว่า มีสี่แยกนะครับ สี่แยกเล็กๆนะครับ แล้วตรงมาอีกหน่อยหนึ่งสังเกตดูว่าเขาเขียนว่า วัดเขาทุเรียน นะครับ สังเกตง่ายๆก็ได้นะครับ วัดเขาทุเรียน ซึ่งขับมา เย็นๆสบายๆ อึดใจเดียว นะครับ ก็ถึงที่พัก สวนลุงอ๊อด นะครับ ห้องที่ผมเลือกนี้ก็เป็นแบบ2เตียงนะครับ ก็กว้างขวาง เข้าไปดูห้องน้ำแล้วก็สะอาดสะอ้านดี เปิดแอร์เย็นๆต้อนรับเรียบร้อยแบบ2เตียง นะครับ กว้างทีเดียวนะครับ พาลูกมา พาภรรยามา ลูกก็จะได้ เล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ ห้องกว้างพอสมควรมาถึงปุ๊บ นะครับ เปิดแอร์ต้อนรับเรียบร้อยนะครับ ก็ เนี่ยประมาณนี้ครับ2เตียงกว้างทีเดียว แล้วก็เป็นไม้ น่าจะเป็น ไม้ขัดสวยงามนะครับ แล้วก็มีทีวีมีตู้เย็นเหมือน ก็มีทีวีมีตู้เย็นเหมือนทั่วไปนะครับ วันนี้ Big Ass ได้มา พักที่นี่นะครับ ห้องนี้มีชื่อห้องด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับมี2เตียง วันนี้นอนกันแบบให้สบายไปเลย นะครับ มานครนายกครับ แวะพักที่นี่ได้นะครับ บ้านพักสวนลุงอ๊อดนครนายกครับ แอร์เย็นฉ่ำสบายเลยนะครับ มี2เตียง ไว้ต้อนรับทุกท่านนะครับผม